พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม สัปดาห์ที่ สิบสาม เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือประกาศกอาโมสบทที่ แปด ข้อ สี่ถึงหก และข้อ เก้าถึงสิบสอง ท่านทั้งหลายที่เหยียบย่ำคนขัดสน และทำลายคนยากจนของแผ่นดิน จงฟังถ้อยคำนี้เถิด ท่านพูดว่า เมื่อไรวันต้นเดือนจะผ่านไป เราจะได้ขายข้าว เมื่อไรวันสับบาโตจะพ้นไป เราจะได้นำข้าวสาลีออกขาย เราจะทำถังตวงข้าวให้เล็กลง ทำให้ตุ้มเชเคลใหญ่ขึ้น ใช้ตาชั่งโกงน้ำหนัก เราจะได้ใช้เงินซื้อคนจน และใช้รองเท้าสานคู่หนึ่งซื้อคนขัดสน เราจะขายแม้กากข้าวสาลี วันนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตรัส เราจะทำให้ดวงอาทิตย์ตกในเวลาเที่ยงวัน ทำให้แผ่นดินมืดแม้ในเวลากลางวัน เราจะเปลี่ยนเทศกาลฉลองของท่านให้เป็นการไว้ทุกข์ เปลี่ยนบทเพลงทั้งหมดของท่านเป็นการคร่ำครวญ เราจะให้ทุกคนสวมผ้ากระสอบที่สะเอว ให้ทุกคนโกนศีรษะจนโลน เราจะทำให้เป็นเหมือนการไว้ทุกข์บุตรชายคนเดียว และวาระสุดท้ายจะเหมือนวันที่ขมขื่น อิสราเอลหิวและกระหายพระวาจา องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตรัส ดูสิ วันเวลาจะมาถึง เมื่อเราจะส่งทุพพิฆภัยมาในแผ่นดิน ไม่ใช่การหิวอาหาร หรือการกระหายน้ำ แต่จะส่งความปรารถนาจะฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาทั้งหลายจะเดินทางระเหระหนจากทะเลนี้ไปทะเลโน้น จะเร่ร่อนจากทิศเหนือไปทิศตะวันออก เพื่อแสวงหาพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เขาจะหาไม่พบ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่ เก้า ข้อ เก้าถึงสิบสาม เวลานั้น ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงดำเนินไปจากที่นั่น ทรงเห็นชายคนหนึ่งชื่อมัทธิวกำลังนั่งอยู่ที่ด่านภาษีจึงตรัสสั่งเขาว่า จงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงร่วมโต๊ะเสวยพระกรยาหารที่บ้านของมัทธิว คนเก็บภาษีและคนบาปหลายคนมาร่วมโต๊ะกับพระองค์และบรรดาศิษย์ เมื่อเห็นดังนี้ ชาวฟาริสีจึงถามศิษย์ของพระองค์ว่า ทำไมอาจารย์ของท่านจึงกินอาหารร่วมกับคนเก็บภาษีและคนบาปเล่า พระเยซูเจ้าทรงได้ยินดังนั้นจึงตรัสตอบว่า คนสบายดีย่อมไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บไข้ต้องการ จงไปเรียนรู้ความหมายของพระวาจาที่ว่า เราพอใจในความเมตตากรุณามิใช่พอใจเครื่องบูชา เพราะเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเพื่อเรียกคนบาป
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ประกาศกอาโมสยังคงทำนายอยู่ในอาณาจักรอิสราเอลทางภาคเหนือ ท่านยังคงพูดข่าวสารที่พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบหมายให้ท่านพูด ท่านบอกชาวอิสราเอลว่าโทษทัณฑ์จะมาสู่พวกเขา เมื่อพวกเขาเหยียบย่ำคนขัดสน เมื่อพวกเขาทำลายคนยากจนของแผ่นดิน พวกเขาพยายามโกงทุกอย่าง โกงตาชั่ง โกงทุกสิ่ง ที่เขาสามารถแย่งเอามาจากคนยากคนจนได้ แม้แต่วันเวลาที่ต้องให้กับพระเจ้าคือวันสะบาโต เขาก็อยากให้พ้นไปไวๆเพื่อเขาจะได้ทำงาน เอาข้าวสาลีออกขายเพื่อได้เงิน พวกเขาโกงเครื่องตวงโดยทำให้เล็กลง โกงตาชั่งโดยทำให้ลูกตุ้มให้ใหญ่ขึ้น ใช้เงินซื้อคนจน ใช้รองเท้าซื้อคนขัดสน ขายทุกอย่างแม้แต่กากข้าวสาลี เพราะการกระทำเช่นนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสผ่านทางประกาศกอาโมสว่า เราจะส่งทุพพิกภัยมาในแผ่นดิน ไม่ใช่การหิวอาหารหรือการกระหายน้ำ แต่จะส่งความปรารถนาจะฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาทั้งหลายจะเดินทางระเหระหนจากทะเลนี้ไปทะเลโน้น จะเร่ร่อนจากทิศเหนือไปทิศตะวันออก เพื่อแสวงหาพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เขาจะหาไม่พบ ซึ่งหมายความว่าพระผู้เป็นเจ้าจะไม่ตรัสกับพวกเขาอีก พูดด้วยภาษาของเรามนุษย์ก็คือ พระผู้เป็นเจ้าทรงเบื่อที่จะตรัส เพราะตรัสเท่าไรเขาก็ไม่ฟัง ดังนั้นแผ่นดินจะขัดสนพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อขัดสนพระวาจาของพระองค์พวกเขาก็ไม่มีทิศทางในการดำเนินชีวิต เหมือนคนไม่มีเข็มทิศนำทาง เดินสเปะสปะระเหเร่ร่อน ไม่มีทิศทางที่แน่นอน ประชาชนชาวอิสราเอลเคยได้รับความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้า มีพระองค์นำทาง เมื่อไม่มีพระวาจาเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไร นี่แหละคือการลงโทษของพระผู้เป็นเจ้า ทุพพิกภัยทางอาหารหรือทางเศรษฐกิจ ยังไม่หนักเท่ากับการที่พระผู้เป็นเจ้าไม่ตรัสกับพวกเขา เรื่องราวจากบทอ่านเรื่องประกาศกอาโมสเกี่ยวข้องกับพระวรสารโดยนบุญมัทธิวอย่างไร เกี่ยวข้องกันตรงที่ว่าชาวอิสราเอลสมัยอาโมส จะขาดพระวาจา เพราะถูกพระผู้เป็นเจ้าลงโทษ ส่วนชาวอิสราเอลสมัยพระเยซูเจ้าไม่ขาดพระวาจา แต่พวกเขาไม่ฟังพระวาจา ที่มาถึงพวกเขาในองค์พระเยซูเจ้า เรื่องเล่าของมัทธิวที่เราได้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องการเรียกของมัทธิว มัทธิวเป็นคนเก็บภาษีที่ชาวยิวสมัยนั้นถือว่าเป็นคนบาป แม้คนเก็บภาษีโดยส่วนตัวอาจเป็นคนดี แต่เพราะเขามีอาชีพเก็บภาษีให้รัฐบาลโรม เขาจึงถูกตราหน้าว่าเป็นคนบาป แม้เขาเป็นคนบาปเขาก็ฟังพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่เรียกเขา แล้วละทิ้งอาชีพบาปเพื่อตามพระองค์ไป ยิ่งกว่านั้นเขายังเป็นคนใจกว้างมาก จัดเลี้ยงอาหารให้กับพระเยซูเจ้า เชิญเพื่อนคนบาปทั้งหลายมาร่วมรับประทานอาหารกับพระองค์ อันได้แก่บรรดาคนเก็บภาษีและคนบาปอื่นๆอีกหลายคนมาร่วมโต๊ะกับพระองค์ ฟาริสีที่ติดตามพระเยซูเจ้ามาโดยตลอดคอยจับผิดพระองค์อยู่แล้ว คอยสอดแนมทุกอากัปกิริยาของพระองค์ตลอดเวลา เขาไม่ว่าพระเยซูเจ้าแต่หันไปถามศิษย์ของพระองค์ว่า ทำไมอาจารย์ของท่านจึงกินอาหารร่วมกับคนเก็บภาษีและคนบาป พระเยซูเจ้าทรงตอบโต้แทนศิษย์ของพระองค์ว่า คนสบายดีไม่ต้องการหมอแต่คนไข้ต้องการ ซึ่งมีการเปรียบเทียบให้ฟังว่าพระองค์ทรงมาเพื่อช่วยคนเก็บภาษีและคนบาปให้รอดพ้น เพราะพวกเขาเปรียบเสมือนคนเจ็บป่วยที่ต้องการหมอ พระองค์ตรัสสรุปว่าเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเพื่อเรียกคนบาป ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่เราอยู่กันทุกวันนี้ อาจจะไม่เหมือนสถานการณ์ของชาวอิสราเอลสมัยประกาศกอาโมสที่ขาดพระวาจา แต่อาจจะเหมือนสถานการณ์สมัยพระเยซูเจ้าที่พระวาจามาถึงเราอย่างมากมายในแต่ละวัน แต่เราอาจจะไม่ฟังพระวาจาของพระองค์ก็ได้ ไม่ทราบว่าสถานการณ์ไหนจะเลวร้ายกว่ากัน ระหว่างไม่มีพระวาจาจะฟัง หรือมีพระวาจาแต่ไม่ฟัง สถานการณ์ดีที่สุดก็คือสถานการณ์ของมัทธิวครับ คือแม้เป็นคนบาปแต่ก็ฟังพระวาจาและปฏิบัติตามทันที ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน